สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราชาว ยู เอ็ม ที คณะศึกษาศาสตร์ สาขาปฐมวัย วันนี้เราจะมานำเสนอทฤษฎีการเรียนรู้แบบการสร้างองค์ความรู้นะคะ ก่อนอื่นเรามาทราบถึงสมาชิกในกลุ่มก่อนค่ะ หนึ่ง นางสาวชมพูแสงเดือนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สอง นางสาวกัลยาประธรรมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาม นางสาวกัตนาอุดมทรัพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ และดิฉัน นางสาวอมรรัตน์บุญโจมค่ะ
การสร้างองค์ความรู้ องค์ความรู้เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นจากการถ่ายทอดจากประสบการณ์ หรือการวิเคราะห์หรือสังเคราะห์ข้อมูลสามารถนำมาปรับใช้ได้ค่ะ ทฤษฎี Constructionism จึงให้ความสำคัญกับโอกาสและวัสดุที่ใช้ในการเรียนการสอน ที่ผู้เรียนนำมาสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นภายในตัวผู้เรียนเองได้
การสร้างองค์ความรู้มีอยู่สี่ขั้นตอนด้วยกันนะคะ หนึ่ง Explore คือการสำรวจตรวจค้น คือการเริ่มสำรวจตรวจค้นสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ สอง Experiment คือการทดลอง การทดลองหลังจากสำรวจตรวจค้น ระหว่างสิ่งใหม่กับสิ่งเก่าว่าจะทำยังไงดีนะคะ ขั้นตอนที่สาม Learning by doing คือการกระทำจากการเรียนรู้ เป็นการลงมือปฏิบัติกิจกรรม ขั้นตอนนี้นะคะจะเกิดการดูดซึมและความแตกต่างผสมผสานกันไปนะคะ ขั้นตอนที่สี่ doing by learning คือการกระทำเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ ขั้นตอนนี้ต้องผ่านขั้นตอนทั้งสามขั้นตอนจนประจักษ์แก่ใจตนเองนะคะ อยู่ตลอดเวลาอันจะไปนำไปสู่คำที่ว่าคิดเป็นทำเป็น แก้ปัญหาเป็นนั่นเองค่ะ ต่อไปก็มาทราบถึงหลักการ หลักการจะมีอยู่สี่หลักการด้วยกันค่ะ หนึ่ง หลักการที่ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ให้กับตนเองได้นะคะ หลักการนี้คือสร้างองค์ความรู้ให้กับตนเองได้ จะแสดงแผนผังได้ดังนี้ค่ะ คือครู ความรู้แล้วก็ผู้เรียนค่ะ หลักการที่สอง หลักการที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยครูควรพยายามจัดบรรยากาศในการเรียนการสอน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง โดยมีทางการเรียนการสอนให้เลือกหลากหลาย และผู้เรียนต้องเรียนอย่างมีความสุขค่ะ ต่อไปเป็นหลักการที่สามนะคะ หลักการที่เรียนรู้จากประสบการณ์และสิ่งแวดล้อม โดยที่เน้นให้ผู้เรียนร่วมมือในการทำกิจกรรมร่วมกัน ให้มีความสามัคคีกันในการทำงาน ให้การทำงานเกิดผลและมีประสิทธิภาพนะคะ ต่อไปหลักการที่สี่คือการใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือนะคะ ที่จะผู้เรียน เอามาแสวงหาคำตอบจากแหล่งความรู้ต่างๆ เป็นผลให้เกิดพฤติกรรมที่ฝังแน่นนะคะ
องค์ความรู้นะคะ มีด้วยกันสองประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่ง องค์ความรู้ที่สามารถอธิบายได้ องค์ความรู้ที่สามารถอธิบายได้นั้นเกิดขึ้นจากการฟัง การอ่าน การอธิบาย และการนำไปใช้ค่ะ ประเภทที่สอง องค์ความรู้ที่ไม่สามารถอธิบายได้ คือเป็นองค์ความรู้ที่อธิบายได้ยาก ไม่มีแบบแผน ไม่มีโครงสร้างค่ะ
ลักษณะสำคัญขององค์ความรู้มีลักษณะเป็นรูปธรรมมากกว่านามธรรม มักเกิดขึ้นกับเฉพาะบุคคล มักจะติดตัวบุคคลไปมากกว่าตกอยู่ที่องค์กร ถือได้ว่าเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งที่ทรงคุณค่า ขององค์กรช่วยเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับองค์กรในระยะสั้นและระยะยาว แหล่งกำเนิดขององค์ความรู้ ความรู้ที่ได้จากการถ่ายทอดจากบุคคลอื่น ความรู้ที่ได้จากการวิจัยและทดลอง ความรู้ที่ได้จากการทำงาน ความรู้ที่ได้จากแหล่งองค์ความรู้ในองค์กร
ค่ะเรามาทราบถึงบทบาทของครูและบทบาทของผู้เรียนกันนะคะ สำหรับบทบาทของครูนะคะ ครูต้องสร้างบรรยากาศในการเรียนการสอนให้เหมาะสมนะคะ ควบคุมกระบวนการการเรียนรู้นะคะ ให้บรรลุเป้าหมายได้นะคะ ตามที่กำหนดไว้นะคะ แสดงความคิดเห็นนะคะ และให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ผู้เรียนค่ะ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนนะคะ ได้เรียนรู้ตามแนวทฤษฎีสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ เชื่อมโยงความคิดเห็นของผู้เรียนนะคะ และสามารถสรุปผลการเรียนได้ค่ะ เมื่อมีบทบาทของครูแล้วนะคะ ก็ต้องมีบทบาทของผู้เรียนนะคะ บทบาทของผู้เรียนมีความยินดีนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้งนะคะ ด้วยความสมัครใจนะคะ เรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ สามารถแสวงหาความรู้จากแหล่งความรู้ต่างๆได้นะคะ สามารถตัดสินปัญหาต่างๆได้อย่างมีเหตุผล มีความนะคะรู้สึกและความคิดเป็นของตัวเองค่ะ วิเคราะห์พฤติกรรมของตัวเองและผู้อื่นได้นะคะ ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ สามารถนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์บุญประจำนะคะ จะมาสรุปในหัวข้อทฤษฎีการเรียนรู้แบบแบบการสร้างองค์ความรู้ คือผู้เรียนเป็นผู้สร้างความรู้จากความสัมพันธ์ ระหว่างสิ่งที่พบเห็นกับความรู้ ความเข้าใจที่มีอยู่เดิม โดยการใช้กระบวนการทางปัญญาของตนบวกกับทฤษฎี คือการเรียนรู้ตามแนวโครงสร้างทางปัญญา สรุปก็คือทฤษฎีการเรียนรู้แบบสร้างองค์ความรู้ คือประสบการณ์ใหม่ บวกกับประสบการณ์เดิมกับความรู้เดิมที่มีอยู่เดิมก็จะเป็นความรู้ใหม่ของแต่ละบุคคลค่ะ
ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตรานุสาสกา